บ่พ้อหน้ากันก็โดน จนเขามีคนใหม่แล้วเด้ นี่ ยังก็ยังคงฮักจั่งซี้ บ่พ้อหน้ากันก็โดน จนเขามีคนใหม่แล้วเด้นี่ ยังก็ยังคงฮักจั่งซี้ บ่พ้อหน้ากันก็โดน
สวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องย่าจันหอมสตอรี่นะจ๊ะว้าวว้าว ครูฟอร์ดนะคะตัดผมใหม่ อืม ตัดผมใหม่ขอให้มีอะไรใหม่ๆเริ่มต้นชีวิตใหม่กับความรักนะคะ ขอให้สุขสมหวังนะคะทุกประการนะ ทีนี้รักษาไว้ดีๆนะครับครูฟอร์ดนะคะ คุณแพรเป็นคนน่ารักนะคะการที่เราจะถูกใจกันไปหมดทุกอย่างมันไม่มีแต่เราเรียกมองในสิ่งที่ดีนะคะที่มีคุณแพร น่ารักที่สุดนะคะสิ่งที่ผิดพลาดไปก็เป็นบทเรียนเนาะ เสียดายเวลาอย่างเงี้ยหลายๆคนนะเวลาที่รักกันและมีความสุขนะ มันมันไม่ได้หากันง่ายๆเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากนะคะ แม่แอนแอดหอมนะคะพี่หอมนะคุณแพรเรียกพี่หอมใช่ไหมเอ่ยนะคะ อืม คุณแพรก็ถือว่าคุณแพรเป็นน้องเนาะครูพอร์ตก็เป็นน้องกันแล้วกันนะคะแอดยาหอมหกสิบ ย่างแล้วนะคะหกสิบหนึ่งนะคะหกสิบเอ็ด พฤษภาก็จะหกสิบเอ็ดเต็มเนาะพฤษภานะคะ ก็เหลือไม่กี่เดือน ก็ขอเป็นพี่กันแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสักวันได้เจอตัวจริงนะคะนอกรองานบวช ครูฟอร์ดนะคะวางแผนคุยกับคนข้างกายแล้วว่าจะไปร่วมที่บุรีรัมย์นะคะ ก็ขอให้สิบสี่กุมภานี้นะ สุขสมหวังทุกอย่างนะคะ อันไหนที่คุณแพรไม่ชอบนะคะครูฟอร์ดก็อย่า แกล้งอย่าแย่นะนางเยอะนะคะ <laughs> วันนั้นพูดผิดนะเห็นไหมไม่ตอบแชทตั้งสามวันนั่นเห็นไหมคุณแพรออกมาเฉยแล้วนะคะเนาะ บางทีก็เล่นเล่นนะหยอกหยอกอะ แต่ไม่มีเจตนาหรอกน้องเป็นคนน่ารักนะคะก็ขอให้สมหวังนะคะหล่อมากน่ารักมากเลยนะคะก็เป็นเด็กดีมีความกตัญญูรู้คุณเนาะ เห็นเอ็ดยาชอบตอนอยู่กับคุณยายนะคะเนาะ น่ารักมากเลยติดตามมานานเลยนะคะ วันที่มาแอลกันวันแรกนะคะที่หลังจากเลิกกันไปนะ เปิดดูด้วยน้ำตาก็ไหลนะคะ <laughs> พวกโอดีใจนะคะที่ ตอนที่คุณแพรไปมีคนใหม่นะรู้สึกเสียใจแต่ไม่พูดนะแล้วก็ไม่ลงคลิปอีกเลยนะ พอ เขาเรียกว่าเนี่ยคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันนะคะรักษาสิ่งดีๆไว้นะคะทั้งสองคนเป็นกำลังใจให้เป็น เอฟ ซี มานานดูมานานแล้วนะคะ แอบดูนะคะก็ชอบทั้งสองเนาะเอ็ดย่าถึงอายุจะแก่แต่ชอบความรักที่ดีงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า แบบไหนนะคะยอมรับหมดเพราะแอดย่านะ มีทีมงานแล้วก็มีพี่น้องนะคะที่ เขาเรียกว่าทั้งผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ หลานก็เป็นวันนั้นไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่หลานก็เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงเนาะเขาก็รักกันแล้วก็ เป็นอะไรที่สร้างเนื้อสร้างตัวทำนั้นทำบุญบ้านอีทำบุญบ้านใหม่นะ ให้พ่อปลูกบ้านให้พ่ออย่างนี้นะคะหลานสาวที่ลำปางนะคะ แต่เขาก็ มันชีวิตเรียกเกิดไม่ได้เป็นยังไงก็ได้ขอให้เป็นคนดีเอ็ดย่ารักทุกคนนะคะ จะรู้ดีกันมากเลยไม่ว่าเพื่อน YouTube หรืออะไรนี่นะ เอ็ดย่าไม่เคยรังเกียจใครไม่เคยว่าใครนะคะ คนเรา แค่เป็นคนดีน่ารักไม่ได้ถึงว่าไม่ได้ดีครบทุกอย่างแต่ก็มีอันที่ดีเยอะกว่าสิ่งไม่ดีอะแม้แต่ตัวเราเองนะคะเนาะก็ไม่ได้ดีครบนะคะ บางทีเราไม่รู้ตัวก็มีนะคะวันนี้แอดย่าก็ดีใจนะคะ ดีใจกับ น้องทั้งสองเนาะ เนี่ยหล่อมากเลยว่านั่น รักษาใจกันนะคะ ขอให้อยู่กันจนแก่เฒ่านะคะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรทั้งสองคนนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ดีใจและชื่นใจมากๆนะคะรอวันนะคะบวชแล้วก็ เสร็จจากบวชนะ ครูฟอร์ดบอกว่าบวชเขาก็ไม่ให้มีความรักอีกวะนะ <laughs> เลยจากบวชก็จะเป็นงานแต่งเด้อนะคะแข่งกันกับ ทิศสมปองเด้อ
หน้ากันกะโดน จนเขามีคนใหม่แล้วเด้ นี่ เป็นหยังก็ยังคงฮักจังซี้ บ่พ้อหน้ากันกะโดน
น่ารักมาก
จนเขามีคนใหม่แล้วเด้นี่
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาให้กับแอดย่าจันหอมสตอรี่
ยังก็ยังคงฮักจังซี้
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านใครยังไม่ติดตามกดติดตามให้ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันสวัสดีค่ะ